เอาละครับผมสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Insistent ที วี นะครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้เกมมานะครับเป็น เกมกึ่งๆนะครับคล้ายๆของ P T นะครับที่เป็น demo ใน พี เอส โฟร์ นะครับ ก็ชื่อเกมนี้นะครับก็คือ Punity นะครับผมก็ได้รับการพัฒนาจาก โปรแกรมนะครับ Unity นะครับเขียนซึ่งมีความคล้ายคลึงมากนะครับ ก็เล่นใน pc ปกติได้เลยนะครับผมเป็นเกมที่โหลดฟรีนะครับผู้พัฒนาเขาได้โหลดเอ่อได้ทำสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ port ลงมาเล่นใน pc นะครับผม วันนี้นะครับก็ เราจะมาเล่นให้ดูกันนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยครับผม อ่าโอเคผมตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าโอเค เสียงหน่อยนึง นะครับมา บรรยากาศครับ หลอนมาก นะจ๊ะ เสียงต่างๆนะครับ ขณะนี้ก็ห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับผม อ่าเดินไป ฝนตกนะครับ อืม บรรยากาศโต๊ะค่อนข้างรกนะครับมียาด้วยนะครับ ถ้าทางจะเกิดเหตุการณ์ที่ เครียดพอสมควรนะครับผม เอาละอืม อืม เสียงแปลกๆครับ เอ่อไปไม่ได้ครับผม ระวัง ห้ามจับเอ่อที่จะจับประตูนะครับ The only me is me. Are you sure one the only you is you? อืมแปลกๆนะครับ โอเค เอ้ย เสียงโอ้โห โหเสียงประตู ใครวะ อืม ใครอะฮะ ใคร โอ้โหเสียงหัวเราะมา หัวเราะหรือร้องไห้ครับเนี่ย โอ้ขนลุกครับท่านผู้ชม ขนลุกเลยครับ โห โห ไม่กล้า ไม่กล้าเดินไปเลยครับ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย เงียบไปแล้วครับ เฮ้ย เสียงเหมือนคนเดินตามครับ เฮ้ย อะไรสั่นๆ เฮ้ย เห็นไหมครับ เงา มีเงา เวลาเดิม มีเงาครับ แต่ไม่มีใครอยู่ข้างหลังครับ อะไรวะเนี่ย โอ้ยเนี่ยครับ ได้ยินไหมฮะ เสียงฝีเท้าครับ ชักไม่ดีครับ กลิ่นชักไม่ดีครับ อะไรวะ โอ้โห ไฟดับ เนี่ย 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 สั่น สั่น เห็นไหมครับ ขวามือ อืม โอ้ย ขนลุกครับ หมองเลย บรรยากาศ เนี่ยครับ มันมีเสียงตามหลังเรามาครับ โอ้ย ตาย ตาย กูตาย เอ้ย โห แมงสาบ ปีเตอร์ เนี่ย โอ้โห หลอดไฟ หลอดไฟ เป็นอะไร หลอดไฟเป็นอะไร นี่ครับ มันมีเสียงเดินตามมา ผมก็ไม่ หันไปมันก็ไม่มีอะไรอ่ะ เนี่ยตกใจเสื้อตลอดเลย โอ้ย โอ้ย อย่าตามมาได้ไหมอ่ะ หลอดไฟก็กระพริบไม่หยุดเลยครับท่านผู้ชม อ้าว กำ โอ้ย กดดันครับตอนนี้ กดดันมากครับ ดนตรีก็มาแบบ โอ้ พระเจ้า อืม โอ้ย เอาละครับ อ้าว กำ ไฟดับ โอ้โห แดงเลย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้ยไม่กล้าไปครับ <laughs> ไม่กล้าไป อะไรวะ แดงเลยครับ เป็นไฟสีแดงซึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะครับ ยังอยู่ โอ้โห เล่นยืนอย่างนี้เลยเหรอวะ ยืนอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย ทำไงดี เอ้ย พระเจ้า ไงดีครับ โอ้ย หายไปแล้ว หายไปไหนเนี่ย โอ้ย ผมรู้สึก ไม่ดีเลยครับ ทำไงดีวะเนี่ย โอ้โห เอาไงต่อเป้า เอาไงต่อ เฮ้ย เหี้ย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  โอ้ย โอ้ย โอ้โห เออ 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 ครับ โอ้โห ขอ แป๊บหนึ่ง นะครับ โอ้ โห ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ โอเค นะครับ ตอนนี้ผมก็ พูดอะไรไม่ถูกเลยนะครับ ก็ ก็ถือว่าสยองใช้ได้เลยครับ นะครับ ก็ผม จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ กรณีถ้าเกิดอยากจะลองเล่นกันนะครับ เกมนี้ก็นานพอสมควรแล้วนะครับผม เฮ้ย <laughs> ถูก นะครับ โอเค ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ ติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ยังไงก็ ลองดูนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ